แน่นอน คือ บทที่น้ำหนึ่งได้รับฉันมั่นใจว่าต้องเป็นตัวละครที่อันดับแรกคือสวย เธอสวยก็ได้หล่อก็ได้ไง หล่ออย่างเดียวเลยเหรอ ยอมไหมเขาบอกเธอหล่ออย่างเดียว
เดี๋ยวหนูสวยเป็นเพื่อน <laughs> เรามีกันสองเสียงชนะ
เธอ ฟังนะ คือเอาจริงๆวันนี้น้ำหนึ่งสวยมากในความคิดพี่ขอโทษนะในความคิดพี่เดี๋ยวให้ตีเลยเดี๋ยวให้ตีมือ สวยได้ไหมสวยได้ไหม แต่ถ้าอยากเห็นน้ำหนึ่งหล่อเดี๋ยวจัดให้ เธอพี่เป็นคือพี่คือพิธีกรที่ตามใจแฟนคลับที่สุดในโลก
เหรอคะ
วันนี้พี่มองหนูสวยมาก
อือหือ
แต่หนูทำอย่างนี้พี่หน่อย
ด้วยท่านี้เหรอ เจนซีป่ะท่านี้คือเจนซีป่ะ
ว่า เจนซีเจนซีอ่ะงี้ดีกว่าถามดีกว่าน้ำหนึ่ง เห็นบอกว่ามันมีบอกว่า engineer น่ารักอะไรยังไงซิ
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าในเรื่องรับบทเป็นพี่ต้าอยู่คณะวิศวะค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ ในซีนจะเป็นซีนที่แบบว่าสอนน้องๆร้องเพลงก็เลยแบบอยากรู้ว่า
เออ
engineer น่ารักไหมคะ เออ
น่ารักไหมคะ คือเอาจริงๆนะงั้นเอางี้ไหม เราจำลองว่าพวกเธอคือน้องๆที่มานั่ง stand นะ น้ำหนึ่งเล่นกับแม่หน่อยเล่นกับแม่หน่อย
โอเคโอเค
สมมติว่าเราคือนักเรียนที่มานั่ง stand อ่ะทุกคนพร้อม พร้อมไหม แป๊บนั่ง stand ยังไงถือมือถือกันทุกคนเลย มันไม่ได้หรอมันวางไม่ได้หรอ อ่ะน้ำหนึ่งลองสั่งน้ำหนึ่งลองสั่งสิ
โอ้ยสั่ง
จับเนื้อได้ไหม
มาเลยเหรอคะ อ่ะ ตั้งใจนะคะน้องๆ
ฮะ
อันนี้คือกรี๊ดด้วยความหวาดกลัวหรืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เธอเอาจริงๆเมื่อกี้กลัวไหม
กลัวเหรอ
โอ
กลัวแต่ยิ้มแบ้บ
คือฟังนะกลัว กลัวกี่โมง อ่ะตั้งใจนะคะน้องๆแล้วไงต่อคะ
Engineer น่ารักพร้อม ไม่ได้ยินเลยอ่ะ engineer น่ารักพร้อม
หยุดหยุด หยุด เขายังไม่สั่งให้กรี๊ดเลย เดี๋ยวให้พี่ทำโทษนะ เดี๋ยวให้พี่ต้าทำโทษนะ เดี๋ยวกัน อยากโดนทำโทษด้วย แปลกๆว่ะต้าน้องแปลกๆอ่ะ
หนูก็ว่าแปลกๆ
เออทำไมเด็กปีหนึ่งเซตนี้อยากโดนทำโทษหมดเลยอ่ะ งงอ่ะขอบคุณพี่ต้าขอบคุณพี่น้ำหนึ่งค่ะ หาฝั่งนู้นก็มายกใหญ่ขอ